สวัสดีครับวันพุธที่สิบเก้านะครับมาอยู่ที่สวนยางนะครับมาหยอดน้ำกรด เดี๋ยวจะมาถ่ายอีกแถวหนึ่งนะครับผมพอดีวันนี้มาหยอดน้ำกรดนะครับเผื่อพี่ๆเพื่อนๆบอกว่าเอ๊ะ ทำไมมาถ่ายแต่แถวเดิมๆนะครับวันนี้ก็จะมาถ่ายแถว แถวนี้แหละเพราะว่า ผมก็แบ่งกันหยอดคนละครึ่งกับแฟนนะครับผม ถ่ายแถวนี้แล้วกันนะครับแถวนี้ก็ ต้นนี้ต้นแรกนะครับก็ให้น้ำยางไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ดูสิ ครับนี่ก็ จะมีออกเป็นช่วงๆนะครับช่วงไหนออกก็ออกช่วงไหนไม่ออกก็ ไม่ค่อยออกนะครับอันนี้ มีดสองนะครับ หน้าสูงนะครับเลยหัวนะครับ หน้าสูงเลยหัวเลยนะครับ นี่ต้นที่สองนะครับต้นที่สองก็ ออกดีนะครับตัวนี้ ต้นใหญ่นะครับ พันหกร้อย ต้นใหญ่ก็ต้องออกดีอยู่แล้วนะครับ ถ้าต้นใหญ่ออกไม่ดีนี่ ไม่ใช่แล้วนะครับ คนแป๊บเดียว ข้นนะครับผมมีดที่สองนะครับอันนี้ อีกต้นหนึ่งอันนี้ก็เป็น ฝั่งนี้จะเป็น พันหกร้อยซะส่วนใหญ่นะครับเป็น พันหกร้อยซะส่วนใหญ่นะครับอันนี้ ถ้วยใหญ่ถ้วย หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับ ถ้วย หนึ่งจุดห้า ลิตร ใส่น้ำกรดเยอะๆหน่อยนะครับเพราะออกเยอะ นี่นะครับผม บรรยากาศวันนี้ก็ฟ้าครึ้มๆนะครับ เขาบอกว่าพายุตาลินจะเข้า แต่ฝั่งสุรินทร์นะครับไม่เข้านะครับเฉียดๆ <laughs> ก็ภาวนาอยากจะให้เข้านะครับผมเพราะว่า ต้นยางหรือว่าเนี่ย ดินนะครับแห้งหมดแล้วนะครับ คนแป๊บเดียวก็ หนืด นะครับ มาต่อนะครับอันนี้ ไม่มีน้ำยางต้นเล็กนิดเดียวนะครับ ต้นนี้เป็น พันหกร้อยนะครับ โทรศัพท์ก็ไม่ค่อยโฟกัสเท่าไหร่นะครับ ก็พอได้ครับต้นนี้ นี่พาทุกคนมาดูนะครับ หลายๆแถวนะครับอันนี้เป็นถ้วยใหญ่ หนึ่งจุดห้า ลิตร เช่นเคยนะครับ นี่รอยกรีดก็ ร้อยเจ็ดสิบนะครับ ร้อยหกสิบ ร้อยเจ็ดสิบนะครับหน้ากรีด ถ้วยใหญ่ พันห้า ถ้วยพันห้านะครับหนึ่งลิตรครึ่ง พอได้นะครับผมสองมีดนะครับวันนี้ออกดีเพราะว่าเหมือน เหมือนฝนจะตกนะครับวันไหนที่ เสี่ยงเสี่ยงหน่อยนะครับวันไหนที่เสี่ยงเสี่ยงหน่อยจะ ออกดีนะครับเหมือนฝนจะตก คนกรีดยางเขาจะรู้กันนะครับวันไหนที่ ฝนจะตก มักจะออกดีนะครับผม บางทีออกดีก็ไปกับฝนหมดนะครับ เขาอ่อนเขาสุดกันเลยทีเดียวนะครับ นี่ปีที่แล้วนะครับ ปีที่แล้วนี่ จัดถึงเท้าช้างเลยนะครับปีที่แล้ว ตัวนี้ อันนี้เป็น สองห้าหนึ่งนะครับอันนี้เป็นสองห้าหนึ่ง สองห้าหนึ่งนะครับ ก็กรีด สวยบ้างไม่สวยบ้างนะครับแล้วแต่ ความง่วงนะครับ สองห้าหนึ่งจะให้น้ำยางดีมากนะครับเปอร์เซ็นต์น้ำยางจะสวยกว่า สองห้าหนึ่งนะครับยางจะ มีเปอร์เซ็นต์กว่าเยอะนะครับ อันนี้ออกเยอะทีเดียวนะครับตัวนี้ เพิ่มน้ำกรดอีก กลัวมันจะไม่แข็งนะครับ กลัวมันจะบวมนะครับ นี่หาดูอีกต้นหนึ่ง สองห้าหนึ่งเช่นกันนะครับสองห้าหนึ่ง หน้าสูงนะครับนู่นร้อยแปดสิบนะครับ ร้อยแปดสิบร้อยเก้าสิบ ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับตอนนี้ มีดที่สอง โอ้เขาเยอะอยู่ครับผม นี่ครับเปอร์เซ็นต์ดีมากนะครับ แป๊บเดียวหนืดนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับพาทุกคนมาชมก็สวัสดีครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ